เฮ้ยติดอะไรก็ติดอะไรสักอย่าง พี่โอม
I tried so hard and got so far.
ติดปะวะ เอาอยู่เว้ย
In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
วัดแล้วก็ช่างมานะครับ ด้วยฟินเตอร์สีแดง แล้วฝากด้วยครับเดี๋ยวตามตัวต่อไป ล้มครับคิดว่าคายแล้วผมก็ลากมานึกว่าปลามัน ปลามันแบบคายเหยื่อแล้วแต่ไม่คายครับวิ่งสวนกลับมา วิ่งสวนกลับมาผมก็เลยวัดเลยครับ ไม้สวยเฮีย สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตกปลาเป็นไม้ คลองนะครับผมวิ่งผ่านมาเจอนะครับ ถนนอยู่ตรงนู้นนะครับผมวิ่งผ่านมาเจอแล้วก็เลาะตามคลองเข้ามานะครับ เหยื่อที่ผมจะใช้วันนี้ก็เป็นฟินเตอร์นะครับฟินเตอร์สีเขียวนะครับ นึกว่าโดนด่าซะแล้ว <laughs> เด็กๆนะฟินเตอร์นะครับมาตกปลา ด่ากูปะวะ <laughs> เป็นฟินเตอร์สีเขียวนะครับเดี๋ยวมาตกปลาหมายคลองนี้โอเคครับฝากกันด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป โอเคครับฝากด้วยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้กี่ตัวไป ไซส์ไม่ใหญ่นะน้ำมัน น้ำมันแห้งมากแล้วนะตัวใหญ่น่าจะไปอยู่ที่ลึกๆผมว่าตัวใหญ่น่าจะไปอยู่ที่ลึกๆแล้วครับ ฟินเตอร์สีเหลืองนะครับ ร้อนด้วยเหนื่อยด้วยครับกว่าจะมาถึงหมายเดินโอ้โห เดินไกลมากครับโอเคครับฝากกันด้วยครับ หมายนี้ ฟินเตอร์ปลาไซส์นี้ครับกัดเป็นติดเลยนะครับเนื้อยางนิ่มนะ โอเคฝากด้วยครับ จะได้วัดไหมเนี่ย ครับ
หลุด คายแล้ว
ไม่คาย
เอ้ย
ขายได้ไง นานเกิน นานไหม
นาน
ครับฟินเตอร์นะครับ เมื่อกี้ผม ล่วงแล้วตรงนี้ เหยียบก้อนหินผมว่าจะตั้งท่าวัดตรงนี้นะครับแล้ว เห็นมันล่วงเห็นเห็นมันเห็นมันลอยอยู่อะ เกือบล้มครับคิดว่าคายแล้วผมก็ลากมานึกว่าปลามัน ปลามันแบบคายเหยื่อแล้วแต่ไม่คายครับวิ่งสวนกลับมา วิ่งสวนกลับมาผมก็เลยวัดเลยครับ ฟิน ฟินเตอร์ เอ็ม ทู นะครับเนี่ยปลาไซนี้ ร้อนนั่นแหละ เหยื่อตัวสีเหลือง โอเคฝากด้วยครับ คราวนี้กูสงสัย เมื่อกี้ปกติกูจะไม่สงสัย ฟินเตอร์ เอ็ม ทู นะครับ ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับเข้าไปสองเงียงเลยครับ นี่ครับ เหยื่อยางตัวใหม่จากค่ายพลลัวนะครับ โอเคฝากกันด้วยครับฟินเตอร์ เอ็ม ทู ยังไงก็ต้องปล่อย ฟินเตอร์นะครับ สีแดง ตีไป กัดเบามากอะแบบจุ๊บเบาๆอะ
ดูหน้ามัน
ฮะ อะไรนะ โหฉีกหมดเลยอะ วัดแรงเกินอะ โห เบ็ดคมเลยนะครับ วัดปึ๊กก็ทะลุโหนี่แบบบ่งบอกแล้วเลยว่าฉีกเลยเนี่ย กระดูกแตกเลยอะ วัดโหดเกินไปปะวะ นี่ไงกระดูกแตกเลยอะเนี่ยเห็นปะ โหวัดโหดเกินอะ โอเคครับฝากด้วยครับฟินเตอร์นะครับตัวนี้สีแดงครับ เฮ้ยติดอะไรก็ติดอะไรสักอย่าง พี่โอม ติดปะวะ เอาอยู่เว้ย <laughs> อีกแล้วติดยากอีกแล้ว เยอะหลุม ไม่เอ้ยเจ็บตูดเลยกู หลุมอะไรไม่รู้เนี่ย รู้ปะเลย อยู่อะเฮ้ย ยังอยู่นะครับ ตกหลุมเจ็บ เจ็บตัวชิบหายเลย หลุมอะไรไม่รู้อะ ฟินเตอร์สีแดงนี่ครับ ลงคอไปเลย ครับฝากอะไรเอ้ย ฝากไข่ กัดอยู่หลายที่นะครับเมื่อกี้ก็ ตีไปแล้วก็ ค้างบนปลายของยอดไอ้นี่เขาเรียกยอดกกว่าไม่รู้นะมันก็ไหลๆลงมา แล้วก็ก็ตามกัดหลายทีเพราะตัวมันเล็กนะครับ พอกัดโดนก็ส่งสายกลืนลงคอแล้วครับครับฝากกันด้วยครับฟินเตอร์สีแดง ครับตามตัวไปครับ ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดครับ ฟินเตอร์ครับตัวนี้สีแดงโอเคครับ ไซส์เล็กไซส์น้อยครับกัดเป็นติดสกิดเป็นโดน โอเคครับฝากด้วยครับ